สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังชาวการประปานครหลวงทุกท่านนะคะดิฉันวรรณสนันท์แจ้งสว่างค่ะแล้วก็พี่ตะธนานนท์โดมทองนะคะกลับมาพบกับคุณผู้ฟังกันอีกครั้งในทุกเที่ยงวันพฤหัสบดีก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2562 นะคะเดือนนี้เดือนกันยายนค่ะ ก่อนที่จะสิ้นปีนะคะเดือนธันวา ปกติเราก็จะเริ่มหากองทุนที่เหมาะสมกับเราสำหรับการลดหย่อนภาษีกันแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราก็เลยมาบอกเล่ากองทุนใหม่ๆนะคะที่จะมาแทนกองทุนของ LTF ความรู้เรื่องการลดหย่อนภาษีนั้นสำคัญสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างพวกเรานั่นก็เพราะว่า
เพราะเงินทองคือปากท้อง คือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับรายการเงินทองต้องสงสัย
ค่ะเงินทองต้องสงสัยวันนี้นะคะ อยากจะรู้นะคะว่ากองทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีเนี่ยแต่เดิมมี LTF และ RMF ใช่ไหมคะพี่ตะ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็ต้องขอย้อนความกันก่อนนะครับว่า LTF และ RMF เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเป็นแบบสั้นๆดีกว่านะครับ LTF เนี่ยก็ย่อมาจาก Long Term Equity Fund นะครับ ถ้าจำกัดความสั้นๆเนี่ยก็คือเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นนะครับ เขาบังคับว่าต้องมีหุ้นเนี่ยอย่างน้อยเลย 65% นะครับ แล้วก็ ต้องถือครองเนี่ย 7 ปีปฏิทินนะครับ ส่วน RMF ก็คือ Retirement Mutual Fund นะครับ เป็นกองทุนสำหรับ การเกษียณนะครับ ซึ่งกองทุน RMF เนี่ยจะมีความหลากหลายกว่ามาก แต่ว่าต้องถือยาวนะครับ โดยที่ทั้ง2กองทุนเนี่ยครับ ก็จะให้สิทธิพิเศษก็คือการลดหย่อนภาษี อันนี้เนี่ยครับทางภาครัฐเนี่ยเขาก็ออกตรงนี้มาเนี่ยเพื่อสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยครับออมเงินในตลาดทุนนะครับ ซึ่งก็คือตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ
อืมค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ครับเวลาเราออมในตลาดทุนเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าเงินฝากนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยครับมันเป็นการที่เหมือนกับฝึกให้ประชาชนเนี่ยได้มีการหาความรู้ในด้านการลงทุนเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อเหรอคะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ารัฐบาลเขาเห็นมุมนี้แล้วก็พยายามจะให้เราได้เรียนรู้เรื่องของภาษีเรื่องของการลงทุนแล้วก็การลดหย่อนภาษีด้วยนะคะ
อาจจะเป็นมุมที่แบบซ่อนอยู่ลึกนิดนึงนะครับ
<laughs> ค่ะแล้วก็ค้นพบมาให้คุณผู้ฟังกันแล้วนะคะว่าเอ๊ะมุมอีกมุมหนึ่งของรัฐบาลนั้นคืออะไร ส่วน SEF ล่ะคะที่เขากำลังพูดกันอย่างโหหนาหูเลยค่ะว่าจะมาแทน LTF
ใช่ครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ก็คือเป็นกองทุน SEF นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขอย้ำก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยครับ ตัว SEF เนี่ยยังไม่ได้มีการประกาศใช้นะครับ ยังอยู่ระหว่างการหารือกันอยู่ กองทุน SEF เนี่ยครับ ก็จะเป็นกองทุนที่มาแทน LTF นะครับ มีชื่อเต็มก็คือ Sustainable Equity Fund นะครับ หรือว่าถ้าเป็นชื่อภาษาไทยเนี่ยครับ ก็จะมีชื่อเก๋ๆที่เรียกว่ากองทุนหุ้นยั่งยืนครับ
โอ้โหฟังดูแบบ
ดูกิ๊บเก๋ไหมครับ
รัฐบาลมากเลยค่ะ
ดูยั่งยืนใช่ไหมครับ
ดูมีความยั่งยืนดู
ครับผม อันนี้เนี่ยครับก็ยังคงต้องถือครอง 7 ปีปฏิทินเหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อ ธันวาคมนะครับ ก็นับเป็น 1 ปีนะครับ แล้วพอปีขึ้นปีที่ 7 ปุ๊บ มกราคมเนี่ยก็คือขายได้แล้ว อันนี้คือ 7 ปีปฏิทิน
ก็เหมือนกับว่าเราเก็บ หุ้นไว้ประมาณ5 ปีเศษๆเนาะ
ใช่ครับ 5 ปีกับอีกเกือบเกือบเดือน
อืม 2 เดือนค่ะ
ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่จริงๆ ถ้าซื้อขายในระยะเวลานี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าธันวาเนี่ยคนก็จะแห่กันไปซื้อเยอะหุ้นมันก็จะขึ้น
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับมกราเนี่ยบางทีถ้าเกิดมันก็จะมีคนส่วนหนึ่งอะครับ
คนแห่ขาย
ใช่ที่เขาต้องอาจจะต้องรีบใช้เงิน มันก็จะอาจจะตกลงมาบ้าง
อื
อาจจะถ้าเราไม่ได้รีบขนาดนั้นเราอาจจะขยับไปอีกสักนิดนึงก็จะดีกว่าครับ
ม งั้นซื้อช่วงไหนดีคะ
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ปีครับ
อ๋อเหรอคะก็ต้องรอดู
แล้วแต่สภาพตลาด ใช่ครับ
ถ้าเราคิดจะซื้อภายในปีนั้นอยู่แล้วเราก็รอดูจังหวะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้า ไม่อยากจะไปยุ่งอะไรมากครับ ก็ให้ DCA ก็คือซื้อเฉลี่ย
อืม รายเดือนไปเดือนละพันสองพันไปนะคะ
ใช่คิดง่ายๆว่า ใช่ครับ ก็คือหาร 12 ไปเลย แล้วก็มันจะมีเป็น auto อะครับ ก็ตัดอัตโนมัติไปเลย
อย่างนี้เราควรจะซื้อเท่าไหร่ดีคะสำหรับ SEF
ทีนี้เรามาลงประเด็นกันเลยดีกว่าว่าแล้วตัว SEF เนี่ยมันต่างจาก LTF ยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ครับประเด็นหนึ่งที่เขาทำตัว SEF ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะลดประเด็นที่ LTF เนี่ยครับเคยถูกหาว่าเป็นกองทุนที่ให้ประโยชน์กับคนรวยมากเกินไปนะครับ เหมือนกับว่า เขาพอเขามาคิดดูละเอียดแล้วเนี่ยเอ๊ะมันเหมือนกับว่าเป็นการให้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีเนี่ยกับคนที่แบบ ฐานเงินเดือนสูงมากๆนะครับ เพราะว่า LTF เนี่ย กฎของมันก็คือ ซื้อได้ 15% ของรายได้ทั้งปี แล้วก็เพดานอยู่ที่ 500,000 พอเป็น SEF เนี่ยครับเขาก็เลยปรับเพดานเนี่ยลดลงมาเหลือซื้อได้ เต็มที่แค่ 250,000
แล้วคนรวยยังซื้อได้อยู่ไหมคะ
ก็จะซื้อได้ครับ แต่ว่าเขาจะจำกัด พอเพดานเหลือ 250,000 ปุ๊บเนี่ยจากที่คนรวยเขาซื้อได้ทีละ 500,000 ใช่ไหมครับเขาก็จะซื้อได้แค่ 250,000ลอง
อืมก็ปรับลดหย่อนได้นิดนึง
ใช่ ลองนึกสภาพว่าเป็นอย่างเราๆเนี่ยครับ เราจะซื้อกองทุน LTF กับ RMF รวมกันเนี่ย ปีละ 500,000 เนี่ย คืออย่าว่าแต่ซื้อกองทุนเลยรายได้เฉลี่ยทั้งปีอาจจะยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงค่ะแน่นอนค่ะพวกเราสองคนค่ะ
ใช่ครับ เขาก็เลยพูดกันว่าเนี่ยมันเป็นการให้ประโยชน์คนรวยมากเกินไปนะครับ
อืม
แต่ลดเพดานลงมาครับ แต่ว่าไปเพิ่มเปอร์เซ็นต์ กองทุน LTF เนี่ยจะสามารถซื้อได้แค่ 15% ของรายได้ทั้งปี แต่ว่าตัว SEF เนี่ยครับเขาเพิ่มให้เป็น 30% ครับทีเนี้ยก็เหมือนกับว่าให้โอกาสในการออมเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น
อืม
แต่เพดานน้อยลงมันก็เลยทำให้ คนที่มีรายได้ปานกลางอะครับซื้อได้มากขึ้นออมเงินได้มากขึ้น แต่คนที่รวยมากๆเนี่ยก็จะซื้อได้น้อยลง เพราะว่าถูกจำกัดเพดานเอาไว้นะครับ คิดคร่าวๆอะครับคนที่จะซื้อ กองทุนอันนี้ได้แม็กซ์สุดเลยอะครับ ก็จะต้องมีเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละประมาณ 80,000 บาท นะครับถ้าเกินกว่านั้นแล้วเนี่ยก็จะ
อืมเหรอคะ
ซื้อได้เต็มที่แค่ 250,000 เท่านั้นครับ
พวกเราก็ยังไม่ถึงนะคะน่าจะซื้อได้
ไม่ถึงอยู่ดี นะครับ อีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ เขาก็จะลงทุนในหุ้น 65% เหมือนกันครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างในรายละเอียดอยู่เยอะพอสมควรเลย
ยังไงอะคะ65%ก็เหมือน LTF เลยนะคะ
ใช่ครับขั้นต่ำเนี่ย 65% แต่ว่าตัวหุ้นที่ซื้อเนี่ยครับถ้าเป็นตัว LTF เมื่อก่อนเนี่ยจะซื้อได้ค่อนข้างกว้างเลยจะเป็นหุ้นตัวเล็กหุ้นอยู่ใน sector ไหนอะไรอย่างเงี้ยได้หมด
พี่ตาอิฟถามหน่อยอิฟเคยเจอแบบหุ้น100%ก็มีนะ
อันเนี้ยคือเขาจำกัดขั้นต่ำไว้ที่ 65%
มันได้ไหม อ๋อเหรอคะเอ๊ะหรือว่าใส่จะดูผิดค่ะ
ใช่ครับ อันนั้นน่าจะเป็น RMF อะครับเพราะว่า LTF เนี่ยส่วนมากเขาก็จะไม่ลงหุ้นทั้งหมด
อ๋อเหรอคะ
เขาจะมีการเฉลี่ยไปซื้อพวกพันธบัตรพวกอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
แต่ว่าขั้นต่ำๆเลยต้อง 65% นะครับส่วนมากก็น่าจะอยู่ที่สัก
อืม
70-80 อะไรเงี้ยครับโดยส่วนใหญ่ นะครับ
ไม่มี100%เหรอคะ
คิดว่าไม่มีนะครับอันนั้นน่าจะเป็น RMF มากกว่าหรือจะเป็นกองทุนเปิดอะไรพวกนี้ครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วไอ้ตัว SEF เนี่ยข้อแตกต่างจาก LTF ในการลงทุนหุ้นเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับแต่2ส่วนนี้รวมกันต้องไม่เกิน 65% ส่วนแรกครับเขาจะต้องไปลงทุนใน กองทุนโครงสร้าง พื้นฐานเพื่ออนาคตของประเทศไทยครับ Thailand Future Fund ไม่รู้ว่าคุ้นชื่อกันหรือเปล่า
ไม่คุ้นเลยค่ะ
ไม่คุ้นเลยใช่ไหมครับ
คืออะไรคะ
มันเป็น จะอธิบายยังไงดีเอาง่ายๆเลยนะครับ
มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
น่าจะปีกว่าๆหรือ2ปีแล้วครับไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะไม่ได้ซื้อ
<laughs>
มันเป็นแบบว่าเหมือนกับเขา พยายามจะระดมทุนนะครับเป็นของภาครัฐเนี่ยแหละครับก็คือลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตอย่างที่ตามชื่อเลยครับก็จะเป็นพวก เกี่ยวกับเรื่อง โครงสร้างของพวกสัญญาณเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับหรือว่าเป็นอะไรที่มันแบบเป็นใหญ่ๆนะครับ
อืม
ครับก็น่าจะความมั่นคงสูง
มีประปาไหมคะเนี่ย
ไม่มีครับผม
เราไม่รับเงินจาก
เราไม่ได้ลงอาจจะไม่ได้ลงทุนเยอะขนาดนั้นคือพวกนี้มันต้องเป็นแบบการลงทุนที่มันมีค่าเช่าด้วย
คนภายนอก
อย่างเช่นพวกอาจจะเป็นพวกเสาสัญญาณ
อ๋อได้ค่าเช่ามา
อินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้ครับมันก็จะได้ค่าเช่าด้วยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือต้องมีการลงทุนในกองทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งตอนนี้ก็น่าจะมีอยู่กองเดียวเนี่ยแหละครับ แต่ว่าสัดส่วนเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่ผู้จัดการกองทุนนะครับ ส่วนที่2อันนี้น่าสนใจเหมือนกันครับก็คือตามชื่อกองเลยครับต้องลงทุนในหุ้นที่ผ่านเกณฑ์ ธรรมาภิบาลที่เขากำหนด
อืมเคยได้ยินแต่บรรษัทธรรมาภิบาล
ครับ นะครับคล้ายๆกันเหมือนขององค์กรของเราจะมีแบบเป็นพวก CG อะไรพวกนี้ครับก็คือเขาก็จะมีการตั้งเกณฑ์มาว่าการที่จะเป็นหุ้นธรรมาภิบาลสูงได้เนี่ยต้องมี ความโปร่งใสมีอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็ จำนวนหุ้นที่จะเลือกได้ครับก็จะน้อยลง
มันเป็นหุ้นตัวใหญ่ด้วยไหมคะที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับถูกต้องเลย
ด้วยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าการที่จะผ่านเกณฑ์พวกนี้ได้ครับมันก็ต้อง มีการใช้ทั้ง ก็ต้องเสียเวลาเนาะในการแบบเตรียมเอกสารต้องมีความโปร่งใสต้องมีอะไรบางทีบริษัทที่เขาเล็กมากๆหรือกำลังเติบโตมากๆครับเขาก็อาจจะทำตรงนี้ไม่ไหวคือเขาก็ต้องประคองธุรกิจของเขาก่อน
อืม ก็คือหุ้นตัวที่เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะ
ใช่แต่ถ้าหุ้นตัวใหญ่ๆเนี่ยครับเขาก็จะอยากที่จะผ่านเกณฑ์นี้เพราะว่าลองนึกดูว่าเม็ดเงินใน
ในเซ็ต
LTF ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะถูกถ่ายมาลงที่
เป็นเหตุที่
SEF ตัวนี้
เราหุ้นไม่เคยตกอย่างมากมายสักทีเพราะว่าเรามีตรงนี้ค้ำอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าพอเงินมันไปเทลงไปที่กองทุนตรงนี้ปุ๊บใช่ไหมครับผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาก็ต้องซื้อ
อืม ใช่
ณช่วงเวลานั้นๆ ครับมันก็เลยทำให้มีเงินเนี่ยเข้าไปในตลาดหุ้นเยอะเยอะพอสมควรเลยแหละ ครับ
แล้ว LTF ที่ซื้อกันไว้เนี่ยทำยังไงคะโอ้โหหลายคนนี่ซื้อกันหลายแสนแล้วนะคะ
ตัว LTF ที่ซื้อเอาไว้แล้วเนี่ยครับก็อย่างที่รู้กันว่าจะหมดที่ปีนี้เนาะปีหน้าจะไม่มี LTF แล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนไอ้ตัว SEF นี่ก็ยังไม่ฟันธงเหมือนกันต้องรอดูกันต่อไป
แสดงว่าช่วงระหว่าง2-3 เดือนนี้เราก็ยังงงๆกันอยู่ว่าเราจะซื้ออะไรดีแต่ว่าซื้อ LTF ไม่ได้แล้วด้วย
ได้ครับปีนี้ยังซื้อได้อยู่
ยังได้อยู่อะคะ อ๋อแต่คงไม่มีใครซื้อมั้งคะเพราะว่ามันเป็นปีสุดท้ายแล้วอะ
ครับ ซื้อได้ครับ
เขาก็คงเตรียมที่จะซื้ออย่างอื่นกันอยู่หรือเปล่า
ปีนี้เป็นปี62ถูกไหมฮะก็ต้องลดหย่อนภาษีของปีนี้
ใช่ อ่าฮะ
ฮะแล้วปีหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งฉะนั้นปีนี้ถ้าปกติคนเขาซื้อ
คือเหมือนซื้อไปเพื่อลดหย่อนแต่ว่าถ้าเผื่อราคาตกเราก็ไม่รับประกันถูกไหมคะอืม
ใช่ครับ แต่จริงๆมัน ต้องถือ7ปีปฏิทินนะครับก็ถ้าสมมติว่ามันมีวิกฤตเศรษฐกิจใช่ไหมครับ คุณก็จะต้องถือให้มันพ้นช่วงนั้นไปก่อน เราไม่ต้องคือเราครบกำหนดแล้วเราไม่ต้องรีบขายเลยก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่อง LTF นะครับก็จะแบ่งให้ฟังเป็น2ช่วงนะครับช่วงแรกคือ LTF ที่เราซื้อก่อนปี60นะครับอันนี้ถือ5ปีปฏิทิน พอครบก็ขายได้ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ซื้อ LTF ระหว่างปี60 61 62อันเนี้ยช่วงนั้นเขาเปลี่ยนกฎใหม่พอดีว่าต้องถือ7ปีปฏิทิน
ก็คือสรุปว่าเราก็เก็บไว้ก่อนรอราคาที่ดีแล้วก็ค่อยขาย
นะครับ ใช่พอที่เราครบกำหนด
ไม่จำเป็นต้องรีบรีบขายใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับพอครบกำหนดปุ๊บเนี่ยไปดูก่อนที่เราจดเอาไว้ว่าเฮ้ยณวันที่เราซื้ออ่ะ5ปีที่แล้วหรือ7 ปีที่แล้วเนี่ยเราซื้อที่ราคา
เท่าไหร่
เท่าไหร่
อืม
มันจะมีราคาต่อหน่วยอะครับดูในเล่มได้พอเราไปอัพปุ๊บดูซิว่าอัตราต่อหน่วยเราอะมันขึ้นเยอะน้อยแล้วช่วงนั้นหุ้นมันขึ้นหรือมันลง แล้วหุ้นในกองที่เราไปลงไว้มันเป็นหุ้นอะไร แล้วเราค่อยขายครับ
อืม
ก็จะได้กำไรเยอะกว่า นะครับ
ก็น่าสนใจนะคะอาจจะต้องถือไปจนเท่า RMF ก็ได้นะคะถือไปจน55
20 ปีอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เราให้แบบขึ้นอาจจะขึ้นสักเป็น100เท่าก็ได้นะคะในอนาคต
อันนั้นก็อาจจะ ได้ครับแต่ถ้าคนที่ไม่มีตังค์ใช้ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับ
<laughs> อ่าฮะค่ะเอ๊ะเรามันจะลดความเหลื่อมล้ำในการลดหย่อนภาษีของคนรวยได้จริงหรือเปล่าคะ
อย่างที่เขาตั้งเป้ากันเอาไว้ใช่ไหมครับที่มีคนพิพากษ์ว่า
ใช่ค่ะ
LTF มันสำหรับคนรวย
ใช่ค่ะ
อันนี้ครับถ้าเราลอง ถ้าเราลองกะเฉลี่ยดูครับคนที่ซื้อ SEF ได้เนี่ยครับก็น่าจะมีเงินเดือนอยู่ในช่วงประมาณสัก 30,000 ถึง 80,000 ต่อเดือนนะครับก็คือถ้าเกิดเงินเดือนต่ำกว่า 30,000 เนี่ยก็ ภาษีอาจจะเสียน้อยหรืออาจจะไม่ได้เสียเลยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องลดหย่อนเลยอาจจะแบบเสียแค่แบบนิดเดียว
อือฮึ
5% นิดเดียวก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ คือยิ่งฐานภาษีเราสูงอะครับเวลาเราไปลดหย่อนอ่ะมันก็จะได้ลดหย่อนภาษีเยอะนะครับก็
อ๋อ
30,000 ถึง 80,000 นี่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นชนชั้นกลางเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับก็น่าจะตรงกับ
ยังไม่ถึงกับเป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยเนาะเป็นผู้บริหารระดับกลาง
ใช่ถ้าเป็นเอกชน ก็จริงๆแล้วเด็กที่แบบเก่งๆก็มีสิทธิ์ได้ถึงเหมือนกัน 7-8 หมื่น
อืมแต่ก็ยังเป็น
ครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อยเป็นส่วนน้อยครับ
ไม่วัยรุ่นก็ ส่วนน้อยส่วนน้อยค่ะ เอ๊ะเราจะทำยังไงกันต่อดีคะสำหรับเรื่องของการลงทุนเพื่อการลดหย่อนภาษีในช่วงนี้
อันนี้ส่วนตัวนะครับก็ คิดว่าครับข้อแรกเลยครับเราก็คือต้องรอความชัดเจนก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าไอ้ตัว SEF เนี่ยครับเขาต้องรอพิจารณาก่อนตอนนี้มันยังถูกหารืออยู่แค่เป็นแนวทางเท่านั้นเองมันยังไม่ใช่กฎหมายนะครับ
แต่ว่าเราเอามาเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่า
ใช่ใช่
ตอนนี้ ก็ตัวนี้ก็น่าสนใจ
คือคิดว่ามันก็น่าจะประมาณนี้ครับอาจจะมีการปรับในส่วนของ สัดส่วนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเขาน่าจะเดินมาในแนวทางนี้แหละนะครับเพราะว่า ดูแล้วก็ดูเสียงตอบรับก็ค่อนข้างจะโอเคระดับหนึ่ง ครับ
อืมโอเคนะคะ
คือการที่ไปซื้อในหุ้นธรรมาภิบาลเนี่ยอย่างที่บอกถ้ามันเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆอะครับมันก็ไม่ค่อยเสี่ยงละมันจะไม่มีแบบว่าไปเลือกตัวแปลกๆหรือตัวเล็กๆหรือตัวกลางๆแล้วมันบริษัทเจ๊งไปเลยอย่างเงี้ยมันก็จะยาก
ก็สมกับคำว่ายั่งยืนเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่ครับ
เราก็ถือกันไว้ยาวๆคงไม่มีเจ๊งแน่ๆ
ใช่ครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่ารอความชัดเจนนะครับระหว่างนี้เราก็ศึกษาข้อมูลไว้ก่อนนะครับดูซิว่าถ้าเราลงเนี่ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่าแล้วที่สำคัญครับมันเหมาะกับตัวเราไหมรายได้เฉลี่ยเราเนี่ย เดือนนึงเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับแล้วพอไปซื้อปุ๊บแล้วลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะครับ
อย่างที่เราบอกไปหลายตอนแล้วนะคะในเรื่องของการลดหย่อนภาษีเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลดหย่อนภาษีเหมือนกันแล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้วิธีไหนนะคะ
ใช่ครับ ส่วนตัวแล้วก็ตัวกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเราก็ต้องไปศึกษาอย่างจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ดูละเอียดหรอกว่ามันให้ผลตอบแทนดีหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับอันเนี้ยใครที่คิดจะลงทุนก็ต้องไปดูด้วยว่าผลตอบแทนมันดีไหมแล้วถึงเวลาจริงๆกอง SEF ที่เปิดเนี่ยมันก็เหมือน LTF อะครับมันก็จะมีของหลายๆเจ้าสัดส่วนในการลงทุนนโยบายในการลงทุนก็จะไม่เหมือนกัน บางกองอาจจะลงกองทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะ ไปลงหุ้นน้อย บางกองอาจจะลงหุ้นธรรมาภิบาลเยอะไปลงกองทุนโครงสร้างพื้นฐานน้อยก็แล้วแต่
แต่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องของพันธบัตรรัฐบาลเลยนะคะในตัวนี้
มันก็จะเป็นอีก 35% ที่เหลือครับว่า ถ้าสมมติเป็นกองที่ค่อนข้างจะแบบ play safe หน่อยเขาก็จะไปลงในพันธบัตรรัฐบาลเยอะๆ
อืม
แต่ต้องบอกก่อนเลยว่า
ก็ยังมีอยู่
ช่วงที่ผ่านมาปี2ปีเนี่ยครับเทรนด์โลกคือพันธบัตรนี่คือพันธบัตรรัฐบาลนี่คือแบบ ดอกเบี้ยแบบต่ำมาก
ใช่ค่ะ
ต่ำเรียกได้ว่าต่ำที่สุด ในประวัติศาสตร์เลยก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ก็ เกือบจะเท่ากับ เงินฝากแล้วเนาะ
บางประเทศนี่เงินฝากนี่ต้องเสียดอกด้วยนะครับ ติดลบ
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเงินฝากติดลบ
นี่เรายังดีนะคะที่เรายังมีบวกอยู่นิดนิดนึงนะคะ
เรายังได้อยู่บ้างเปอร์เซ็นต์หนึ่ง ใช่ครับ ประเด็นถัดมานะครับที่อยากให้ศึกษาก็คืออย่างที่บอกว่าพอเลือกหุ้นเนี่ยต้องเป็นหุ้นที่ผ่านเกณฑ์ธรรมาภิบาลนะครับก็อย่างที่เมื่อกี้คุยกับน้องอีฟว่าส่วนมากเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นหุ้นตัวใหญ่ๆนะครับถึงจะผ่านเกณฑ์ได้นะฮะ แต่ครับหุ้นที่ผ่านเกณฑ์ธรรมาภิบาลก็อาจจะมีทั้งหุ้นที่กำไรดีแล้วก็กำไรไม่ค่อยดีก็เป็นได้อันนี้ก็ต้องไปดูอีกว่าแล้วพอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยหุ้นที่ผ่านเกณฑ์พวกนี้ครับมันมีหุ้นอะไรบ้างเราก็ต้องไปดูกันอีกทีนึง
ใช่ค่ะ
ครับ
ยิ่ง ตั้งใหม่ๆด้วยเนาะเราต้องไปดูเยอะกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเราไม่มีข้อมูลย้อนหลังให้ดู
ใช่ แต่มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งครับว่าสมมติ อันนี้ผมให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรแนวทางนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า หุ้นณวันนั้นเนี่ยณวันที่ประกาศเป็นกฎหมายแล้วเนี่ยหุ้นที่ผ่านเกณฑ์ธรรมาภิบาลเนี่ยมันมีน้อย อย่างที่บอกไปว่าเงินตรงนี้มันก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับพอเงินเยอะตัวเลือกมีน้อยเกิดอะไรขึ้นครับ กองทุน SEF ทุกกองเนี่ยเขาก็ต้องแห่มาซื้อหุ้นพวกนี้ฉะนั้นราคามันก็จะขึ้น
ไปซื้อ ราคาหุ้นก็จะสูง
ใช่
อืม
ครับก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อย่างที่บอกว่าต้องศึกษาดูไปด้วย
เหมือนเราซื้อของแพงเนาะ พอเหมือนทุกคนต้องการซื้อแห่กันไปซื้อของก็ขึ้นราคาถูกไหมคะเราก็ได้ซื้อของแพงอืม
ก็ ใช่ ก็อาจจะต้องซื้อต้นปีถ้าคิดแบบนี้หมายถึงว่าพอประกาศเกณฑ์ใช่ไหมครับมันก็น่าจะประกาศก่อนมกรา
รอสัก
อาจจะทักธันวาช้าสุดพอมกราปุ๊บมันเริ่มซื้อได้ปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
พอมีเงินล็อตแรกที่ไปซื้อปุ๊บราคามันก็จะขึ้น
อดใจรอนิดนึง
ถ้าเราเป็น ไม่ถ้าเราเป็นล็อตแรกเราก็อาจจะได้ราคาที่ถูกกว่า
อ๋อ
ครับ
IPO อย่างเงี้ยค่ะ อารมณ์นั้น
มันเป็น IPO ของกองทุนแต่ว่าตัวหุ้นนะครับ
อ่าค่ะแต่ก็ราคาก็จะถูก
ราคาก็ยังเท่านี้อาจจะยังเท่านะวันนี้อยู่แต่พอมีเงินจาก SEF เข้าไปเยอะๆใช่ไหมฮะแล้วไปซื้อหุ้นตัวที่ว่าเนี่ยหุ้น
อ๋อ
A หุ้น B ปุ๊บเนี่ย A กับ B มันก็จะราคาขึ้น ส่วนตัวที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็มันก็ตามตลาดไป
โอ้ถ้าเป็นอีฟไม่อยากไปแย่งคนอื่นซื้ออะเหมือนทุกคนแห่กันไปซื้อวันแรกๆเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่มันต้องขนาดนี้เลยเหรอสำหรับการลงทุน
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ ก็เป็นไปได้แต่ถ้าอย่างที่บอกว่าจริงๆเราลงทุนระยะยาวอยู่แล้วอะครับก็แล้วจริงๆแบบสัดส่วนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกเราถ้าเราตีว่า
ใช่ค่ะ
65% ใช่ไหมครับเขาแบ่งครึ่งๆหุ้นธรรมาภิบาลครึ่งหนึ่งกองทุนโครงสร้างพื้นฐานครึ่งหนึ่ง มันก็เหลือแค่ 30% 30% สมมติเขาซื้อสัก6ตัว เหลือแค่ตัวละ 5% เอง เงินที่เราลงไปหมื่นสมมติบอกหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง 5% ก็500
ซื้ออันไปแค่ 500
500 เอง <laughs> มันก็ไม่ได้ว่าแบบ จะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ
<laughs> ไม่ได้ส่งผลกระทบกับเงินภาพรวมเนาะ
ใช่ครับก็ส่งแต่ว่าส่งไม่ค่อยเยอะ
อืม
ฮะ ทีนี้ข้อที่3มั่งครับว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าส่วนตัวครับผมก็ยังแนะนำเป็น RMF นะครับเพราะว่ามันมีความหลากหลายมากกว่านะครับมีแบบอย่างที่น้องอีฟบอกเมื่อกี้เราเลือกเป็นหุ้น 100% เลยก็ได้หรือ เราซื้อเป็นกองทุนทองกองทุนน้ำมันก็ยังได้นะครับแต่ตรงนี้เนี่ย คือมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือมันต้องถือยาวมากๆนะครับ ใครที่เป็นเจ้าหนี้เราเนี่ยก็มาเอาเงินตรงนี้เราไปไม่ได้ด้วยคือมันเป็นเงินที่ใช้สำหรับเขาตั้งไว้เพื่อให้ใช้สำหรับตอนที่เกษียณ นะครับก็จะถูกล็อกเอาไว้นะฮะ
แต่ย้ายได้นะคะหลายคนอาจจะไม่รู้
ย้ายกองได้ใช่ครับ
คือซื้อขายไม่ได้แต่ว่าย้ายได้ค่ะ
ย้ายกองได้สลับกองได้นะครับแล้วก็ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ มันไปเลือกซื้อเป็นแนวที่เป็นเขาเรียกว่า Index Fund ได้ซึ่งในส่วนนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในเดือนหน้าว่า Index Fund เนี่ยมันดียังไง
น่าสนใจค่ะ
นะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่องของ SEF นะคะช่วงใกล้สิ้นปีหลายคนก็เริ่มจะหากองทุนดีๆ SEF อาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกในใจนะคะที่จะเตรียมเงินนะคะสำหรับการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีนะคะเป็นหลักกองทุนแต่ละอย่างก็มีสไตล์การลงทุนไม่เหมือนกันค่ะทำให้ผลตอบแทนที่ไม่เท่ากันด้วยนะคะก่อนลงทุนก็อย่างที่เราบอกกันทุกครั้งค่ะว่าควรจะหาข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุนนะคะช่วงนี้ก็หมดเวลาของเรา2คนแล้วค่ะแต่รับรองว่าความสงสัยของเรายังไม่หมดอย่างแน่นอนเพราะว่าอะไร
เพราะเงินทองคือปากท้องคือเรื่องที่เราต้องสงสัยกับช่วงเงินทองต้องสงสัย แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามรับฟังรายการเงินทองต้องสงสัยนะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเสียงตามสายนะครับทั้งพอดแคสต์นะครับ SoundCloud แล้วก็ตอนนี้เรามีการเปิดเป็น Facebook Fanpage ด้วยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีการแชร์เป็นพวกลิงก์อาจจะ
ชื่อว่าอะไรคะ
เนี่ยครับเงินทองต้องสงสัยเลยนะครับเสิร์ชไปปุ๊บก็จะเจอเลยกดไลค์ได้เลยนะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ